สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์นะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาพบกับรถเข้าใหม่สวยๆคันนี้นะครับอ่าสวยๆเลยนะครับสีดำนะครับที่ใครๆก็กำลังรออยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับเห็นอ่าทักเข้ามาใน YouTube ผมเยอะมากเลยนะครับสำหรับเจ้าอันติสสีดำนะครับคันนี้นะครับก็จะได้เป็นอันติสนะครับอ่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์อยู่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่น ปลายๆนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับได้เป็นสีดำตัวโฉมใหม่ Minor Change แล้วนะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัว S Sport นะครับคันนี้นะครับสวยนะครับฟังก์ชันถือว่าเต็มนะครับใครที่หาคันนี้อยู่นะครับด่วนเลยนะครับรถมาไวไปไวมากนะครับนี่ผมมารีวิวแบบสดๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมสองเส้นสวยๆนะครับยาวเลยนะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime นะครับตกแต่งนะครับและไฟเลี้ยวด้วยนะครับที่ด้านในนะครับ ด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับและสำหรับตัว S Sport นะครับก็รู้กันอยู่นะครับคันนี้ก็จะแต่งให้แล้วนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์เต็มคันนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์เต็มคันเลยนะครับสวยๆเลยนะครับแต่งเป็นสไตล์สปอร์ตเลยนะครับเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับสำหรับอันติสคันนี้นะครับในส่วนของล้อและยางและแม็กนะครับอ่าเจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแม็กอ่าคลาสสิกนะครับอ่าหกเส้นนะครับสวยๆเลยนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับสีดำนะครับตกแต่งขอบด้วยสีแดงนะครับสวยๆนะครับตัวยางนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับอ่าซื้อไปนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับสามารถวิ่งใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเลยนะครับสวยมากนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์เต็มคันนะครับฟิล์มติดให้แล้วนะครับกันสาดมีให้นะครับกันสาดก็ติดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมถือว่าครบเลยนะครับรถใหม่ๆสดๆเลยนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับดูกระจกสิครับ กระจกยังเป็นรอยเปื้อนอยู่เลยนะครับเป็นรอยอ่าแมลงนะครับเป็นรอยแมลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขัดสีฉวีวรรณให้นะครับอาบน้ำน้องสวยเงานะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับกระจกนะครับเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถไม่มีตำหนิเลยนะรถไม่มีตำหนิเลยนะอันนี้นี่รถสดๆเลยนะครับผมพาดูได้เลยนะครับรถไม่มีตำหนิเลยนะครับรอยลักยิ้มอะไรนี่ไม่มีเลยนะครับจุดบกพร่องผมหาไม่เจอนะครับรถสวยมากนะครับไฟหลังนะครับชุดโคมไฟนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสวยงามนะครับชุดแต่งเต็มนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้ นะครับมีไล่ฝ้าให้นะครับติดให้เรียบร้อยนะครับครบเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวนี้คันก่อนนะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ใครหาอยู่นะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับรถนะครับสีนี้นะครับสีดำนะครับตัว S Sport สีดำนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับหรือเข้ามาก็ไปไวเหมือนกันนะครับใครที่หาอยู่ด่วนเลยนะครับรีบโทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับผมไอเพชรยนต์นะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ถือว่าไม่แพงนะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากนะเดี๋ยวผมพาดูด้านในเลยนะครับ อ่าแผงประตูนะครับเป็นชุดสีดำนะครับอ่าเป็นสีดำนะครับดีไซน์เป็นสีดำนะครับประตูนะครับเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับสติ๊กอ่าตัวถุงพลาสติกกันรอยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังมีหลงเหลืออยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวแอร์นะครับปรับได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีให้นะครับอ่าฟังก์ชันเต็มนะครับมีระบบ Paddle Shift นะครับมีระบบ Paddle Shift นะครับไมล์เพียง อ่า เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โลนะครับไมล์แท้นะครับไมล์แท้นะครับรถเราประวัติดีนะครับรถเราประวัติดีทุกคันนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเช็คได้จากศูนย์เลยนะครับเช็คได้จากศูนย์เลยนะครับรถเราสวยมากนะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับผมไอเพชรยนต์นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับเจ็ด speed นะครับคันนี้ก็มีโหมดสปอร์ตนะครับมีโหมดสปอร์ตนะครับเพราะคันนี้เป็นตัว S Sport นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังสีดำใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับทรงนะครับเข้ากับสรีระคนขับนะครับขับแล้วไม่ปวดหลังนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับด่วนเลยนะครับรถฟังก์ชันครบๆเต็มๆแบบนี้นะครับได้เป็นสีดำนะครับสีดำหายากนะครับอ่าหายากมากนะครับรถรุ่นนี้สีดำนะครับตัว S Sport นะครับนานๆจะหลุดมาทีนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับโทรมาเลยศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับผมไอเพชรยนต์โทรเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพร้อมรับสายตลอดนะครับถ้าผมโทรมาผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของบ้างนะครับอ่าผมพาดูแบบสดๆเร็วๆเลยนะครับรถใหม่เข้ามาเราต้องรีบรีวิวนะครับเดี๋ยวลูกค้าเราไม่เห็นนะครับอ่ากว่าจะเห็นก็รถก็ไม่อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับอ่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับใครพร้อมทำเรื่องนะครับโทรมาได้เลยนะครับถาดรองมีให้นะครับตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ อ่ารอยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับรถไม่เคยโดนนะครับรถไม่เคยโดนผมรับประกันติดแก๊สไม่มีนะครับติดแก๊สไม่มีนะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับดอกยางนะครับยางลึกๆนะครับไม่เคยแตะพื้นนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะครับรอยซีลทางมะพร้าวซ้ายขวานะครับอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ตเหมือนเดิม นะครับรถเดิมนะครับรถเดิมนะครับเดิมแท้นะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับผมแปนให้ดูหลังคาเลย นะครับรถเดิมหมดทั้งคันนะครับ ใครหาอยู่นะครับด่วนเลยนะครับโทรมา ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เจ็ด สาม หก สอง นะครับคันนี้นะครับตอนนี้หลุดมาแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับอ่าใครพลาดนะครับผมบอกเลยเสียใจแน่นอนนะครับเสียใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องยนต์เงียบมากนะครับเงียบมาก นะครับผมสตาร์ทเครื่องตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับเงียบมากเลยนะครับรถสวยนะครับรถสวยนะครับเป็นโฉมใหม่ Minor Change นะครับเป็นโฉมใหม่ Minor Change นะครับสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ขัดสีรถให้เลยนะครับรถยังเดิมๆนะครับเนี่ยครับรอยแมลงยังอยู่เลยเห็นไหม รอยชนแมลงยังอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถสดใหม่มากนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ต่อนะครับ ผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับรถผมสตาร์ทไว้นะครับสตาร์ทไว้นะครับไม่ได้ปิดเลยเครื่องนิ่งมากนะครับเครื่องนิ่งมากนะครับเงียบสนิทเลยนะครับเครื่องเป็น Duo วี วี ที ไอ สี่สูบนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องน้ำมันเบนซินนะครับอ่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์นะครับแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับไม่มีงอแงสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับอันนี้คือเครื่องยนต์สดๆเลยนะอันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับสวยมากนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะครับอันนี้ผมรับประกันนะครับไม่แม้จะเป็นฝากระโปรงก็ไม่เคยนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันรถสวยนะครับรถสวยเดิมแท้ทั้งคันเลยนะครับใครพลาดเสียใจแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เจ็ด สาม หก สอง นะครับอ่าโทรมาเลยนะครับใครอยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ผมว่าในคลิปนี้ผมไลค์ก็น่าจะครบแล้วล่ะนะ นะสดๆเลยแบบนี้นะครับจุดแต้มสีนะครับมีให้ครบนะครับ เอ บี เอส มีนะครับคันนี้นะครับครบเลย นะครับใครหาอยู่ด่วนเลยนะครับสำหรับสีนี้นะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับมาไวไปไวแน่นอน นะครับอ่าคันนี้นะครับสวยนะครับสวยฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับเดิมแท้จากโรงงาน นะครับอ่ากล้องไม่โฟกัสซะแล้วนะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับคันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับอันนี้เข้ามาดูได้เลยนะครับมาถึงติดต่อเซลไอนะครับอ่ายังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ